大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกี่เพ้านะคะก็อยู่กับคุณสหนฤภพนะคะตีระสิริสินนะคะ ซึ่งก็เป็นคุณพ่อของกี่เพ้านั่นเองนะคะ วันนี้วันที่ห้าธันวามหาราชนะคะ เป็นวันพ่อนะคะ กี่เพ้าก็อยากจะมากราบคุณพ่อนะคะ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของคุณพ่อนะคะ วันนี้คุณพ่อประจำบ้านของกี่เพ้าเป็นคุณพ่อที่มีโงเ่เฮงที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นคุณพ่อของกี่เพ้านั่นเองนะคะ ก็วันนี้กี่เพ้าก็มาขอขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ดูแลกี่เพ้ามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะคุณพ่อก็ยังอยู่เคียงข้างกี่เพ้ามาตลอดให้กำลังใจคอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือทั้งด้านร่างเอ่อทั้งด้านจิตใจนะคะกำลังความเข้มแข็งคุณพ่อก็ได้สอนให้กี่เพ้านะคะ อดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะในทุกๆเรื่องนะคะ กี่เพ้าขอขอบคุณคุณพ่อนะคะ ก็อาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันตื้นตันมากนะคะ สิ่งที่เอ่อเอ่อป๋าได้ทำให้กี่เพ้านะคะ แล้วก็วันนี้กี่เพ้ามีของดอกไม้มามาติดให้กับคุณป๋าด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่ารักป๋านะคะหวายป้าป๋านะ <laughs> นะคะ แล้วก็เอ่อขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพมากๆ
วันนี้วันพ่อก็ป๋าก็ขอให้ลูกกี่เพ้ามีความสุขความเจริญนะครับ ไม่ใช่วันนี้เป็นวันเดียวที่วันพ่อ ทุกวันก็เป็นวันพ่อของลูก งั้นในปีหนึ่งสามร้อยสิบห้าวันก็เป็นพ่อของลูกทุกวัน มีอะไรก็ขอให้ลูกจงพยายามขันแข็ง อดทน มีอะไรที่ต้องการคำปรึกษาจากพ่อก็มาถาม มาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำได้ตลอดเวลา และขอให้ลูกจงตั้งใจตั้งมั่น ทำมาหากินประกอบธุรกิจเพื่อสังคม แล้วก็เพื่อครอบครัวของลูกๆกี่เพ้าในอนาคตตลอดไป ขอให้โชคดี โชคดี โชคดี โชคดี